สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้ก็นานาพันไม้ by นิตยา อากาศดีมากๆนะคะฝนตกพรำๆวันนี้ไม่ร้อนนะคะ มาดูต้นไม้ปีนี้โทนสีขาวโทนสีสว่างโทนสีด่างๆ เป็นต้นไม้ที่ยอดนิยมนะคะราคาก็จะเพิ่มขึ้นบางชนิดหลายเท่าตัว วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ที่สามารถจับต้องได้เป็นต้นไม้ในตระกูลอโกลนีมานะคะราคาก็น่านำไปสะสมสำหรับผู้ที่ ไม่ สะสมไม้ด่าง ที่มีราคาสูงๆนะคะก็มาสะสมอโกลนีมานะคะอโกลนีมาที่มีสีใบออกโทนขาวโทนสว่างก็มีหลายตัวเหมือนกันวันนี้ก็มาดูนะคะ มาดูชนิดแรกตัวนี้ อันนี้เป็นอโกลนีมารุ่นเก่าๆรุ่นดั้งเดิมนะคะชื่อของเขาก็คือเพชรราชานะคะเพชรราชาตัวนี้ เป็นต้นไม้ที่น่าจับตามองมากดูสังเกตลายใบ สีขาวๆแบบนี้นะคะบางท่านแยกไม่ออกระหว่างไม้ด่างกับไม้ไม่ด่างนะคะตัวนี้เป็น ความสวยงามของเขามีโดยธรรมชาตินะคะเป็นความสวยงามที่ ดั้งเดิมโดยธรรมชาติเรียกว่าเพชรราชานะคะอยู่ในตระกูลอโกลนีมาไม้สีใบสวยนี่แหละนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เรียกว่าบัลลังก์เงินนะคะก็ พื้นใบตัวนี้นะคะจะมีสีเขียวเข้ม ร่องกลางใบตัวนี้นะคะก็จะมีสีเงินประกายเงินนะคะมีสีทองระเรื่ออยู่ในใบเดียวกันต้นเดียวกันตัวนี้บัลลังก์เงิน ก็จะมีความสวยงามนะคะ ถัดมาตัวนี้เลยอันนี้ ต้นนี้เรียกว่าต้นนำโชคนะคะต้นนำโชคก็ดูตรงกลางใบ ตัวนี้สีเงินนะคะ ส่วนร่องกลางสีทอง ร่องกลางสีทองขอบใบสีเขียวนะคะ ก้านใบสีขาวซึ่งความสวยงามของเขาเนี่ยมองแล้ว ผู้ที่ชื่นชอบนะคะก็จะหลงไหลในไม้ตระกูลนี้นะคะอันนี้เรียกว่าต้นนำโชคตอนนี้ราคายังพอจับต้องได้นะคะเป็นราคาที่ทางร้านจำหน่ายอยู่หน้าร้านรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ150ถึง180 บาทนะคะตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะคะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะคุณยุพานะคะคุณเก๋ทำสวยนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนานาพันไม้และติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาชมไม้ที่ออกโทนด่างกันนะคะขาวด่างแต่ไม่ด่างที่ราคาสูงราคาจับต้องได้นะคะอันนี้อัญมณีสีขาวนะคะตัวนี้ก็จะมีจุดขาว ทั่วทั้งใบนะคะ ขอบใบเขียวพื้นใบจริงๆของเขาสีเขียวเข้มเราจะเรียกตัวนี้ว่าอัญมณีสีขาวนะคะวันนี้มาดูโทนขาวโทนสว่างกันนะคะก็จัดเป็นไม้ยอดนิยมอีกหนึ่งชนิดส่วนตัวนี้ ตัวนี้ เมื่อก่อนแรกๆเลยอันนี้เขาจะเรียก Snowdrop นะคะ Snowdrop ก็จะมาเป็นแสงจันทรา แสงจันทรานะคะบางท่านก็จะเรียกเศรษฐีรับทองซึ่งต้นไม้ในตระกูลนี้ บางชนิดไม่ชื่อไม่เปลี่ยนนะคะแต่บางชนิดสวน ที่จะตั้งให้เป็นมงคลเขาก็จะเปลี่ยนได้นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะจัดให้เป็นไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะชื่อก็จะเป็นมงคลอันนี้แรกเลย Snowdrop นะคะก็จะมาเป็นแสงจันทรามาเป็นเศรษฐีรับทองนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบัลลังก์เงินนะคะอันนี้ก็บัลลังก์เงินก็สวยงามนะคะ ก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะพี่นี้ก็จะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆอย่างต้นนี้ ระหว่างอัญมณีนะคะกับเพชรน้ำหนึ่ง ตัวนี้ อันนี้คืออัญมณีนะคะใบป้อมๆใบใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้จะเป็นอัญมณีสีขาวนะคะก็ส่วนเพชรน้ำหนึ่งบางท่านก็จะแยกไม่ออกว่าเพชรน้ำหนึ่งกับอัญมณีเป็นตัวเดียวกันจริงๆแล้วเพชรน้ำหนึ่งเขาใบเรียว ยาวนะคะอันนี้เราเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งส่วนตัวโน้นอัญมณีสีขาวก็ออกโทนสว่างแบบนี้เป็นต้นไม้ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งชนิดเหมือนกันถ้าในวงการของ คนบันเทิงมาจับก็ไม่แน่เหมือนกันว่าต้นไม้ กลุ่มนี้จะมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นอีกเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะมาดู ชนิดนี้วันนี้เอาออกโทนสีเงินสีขาวสีสว่างตัวนี้ใบเรียวแบบนี้ อันนี้นะคะต้นนี้ เงินเงินเงินนะคะสามเงินไปเลยอันนี้ ก็เอาไว้เก็บไว้สามเงินเงินกำลังสามเลยนะคะตัวนี้เงินเงินเงินนะคะบางชนิดสวนตั้งขึ้นนะคะบางชนิดเขาก็จะมีชื่อดั้งเดิมของเขาตัวนี้คือเงินเงินเงินนะคะ ก็จะมีสีเงิน ร่องกลางสีเขียวเข้มนะคะ ก็จะมีไซส์นี้นะคะไซส์นี้ก็มีตั้งแต่80 บาทถึง150นะคะก็แล้วแต่สายพันธุ์ลูกผสมออกมาก็ในแต่ละชนิดราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้เงินเงินเงิน หมดหรือยัง ส่วนตัวนี้อันนี้ก็ ทั้งยอดนิยมด้วยนะคะเพราะว่าเขาฟอกอากาศ คือต้นไม้ในตระกูลนี้ฟอกอากาศได้ทั้งหมดนะคะในแต่ละชนิดต้นไม้ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันในการที่จะดูดซับ สารเคมีนะคะก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปอันนี้อโกลนีมาก็ฟอกอากาศได้ในระดับหนึ่งนะคะ มหาเศรษฐี อันนี้เป็นแบบใบกลมนะคะเขามีสองแบบนะคะตัวนี้เป็นแบบใบกลม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบใบเรียวยาวนะคะก็จะอยู่ในตระกูลมหาเศรษฐีหรือเขียวหมื่นปีอันเดียวกันนะคะเขียวหมื่นปีหรือมหาเศรษฐีก็เรียกได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นชนิดเดียวกันมีแบบใบกลมนะ ของใครมี ใบกลมใบยาวถ้ายังสงสัยนะคะก็คือเขาจะมีสองแบบเนี่ยอันนี้ เรียวยาวนะคะ อันนี้ใบกลม ดีทั้งหมดนะคะมีประโยชน์ทั้งหมดเลยต้นไม้ทั้งสีสวยด้วยสีเขียวก็เพิ่มความสดชื่นได้นะคะสีแจ่มๆก็ให้ความสดใสนะคะส่วนด้านนี้ ปลายใบของเขาสีเขียว พื้นใบสีเงินตั้งแต่โคนเลยนะคะตัวนี้โคนใบสีเงินจะเยอะ อันนี้นะคะส่วนปลายใบเรียวแหลมก็จะมี สีเขียวเข้ม อยู่บนใบ ละเลื่อนะคะอันนี้ ต้นนี้เรียกว่า เศรษฐีใบละพันนะคะอันนี้คือเศรษฐีใบละพันนะคะ ถ้ามีหน่อแบบนี้ นะคะหน่อเยอะๆแบบนี้ เพื่อนๆสามารถแยกขยายได้นะคะ แยกหน่อได้เพราะว่าต้นเขามีความสมบูรณ์แล้วนะคะเนี่ยได้1 2 3 4หน่อเลยนะคะตัวนี้4ต้นเลยแต่ถ้าใครไม่อยากขยายพันธุ์ก็เลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ นะคะก็จะมีความสวยงามไปอีกลักษณะหนึ่งนะคะเป็นกอใหญ่ๆเอาไว้ตกแต่งเอาไว้โชว์ส่วนใครถ้าอยากได้จำนวนขยายพันธุ์ต้นไม้ก็จับแยกได้เลยตัวนี้จับแยกได้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้เศรษฐีใหม่นะคะ ก็น่าสนใจอีกเหมือนกันเพราะว่า เนี่ยพื้นใบเขา สีเงิน ร่องกลางเขาจะมีสีทองนะคะสวยงามนะคะตัวนี้ ใบคล้ายรูปดาบ ใบเรียวยาวคล้ายรูปดาบเวลาไม้เขาโตขึ้นเขาก็จะสวยอันนี้รวมมิตรกระถางนี้รวมมิตรนะคะก็จะมีอะโลคาเซีย พญาจงอางอยู่ด้วยนะคะอันนี้ตัวนี้ก็ยอดนิยมนะคะใครมีตัวนี้อยู่ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะเป็นกลุ่มไม้ที่ยอดนิยมในขณะนี้เพราะเป็นอโลคาเซียที่ กำลังยอดฮิตนะคะ ใบไม่ด่างแต่ไปอยู่ในอโลคาเซียนะคะอโลคาเซียตัวนี้ก็หลายชนิดเหมือนกันที่ยอดนิยมอยู่ในขณะนี้ ตัวนี้รวมมิตรเลย เลี้ยงให้เป็นฟอร์มกออย่างนี้นะคะ ก็จะสวยงาม เหลืออีกหนึ่งชนิดนะคะพี่นิดพาไปดูบัลลังก์แก้วนะคะบัลลังก์แก้วยิ่งสวยกว่านี้อีกนะคะตามพี่นิดมาดูค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ พี่นิดจะให้ดูตัวนี้ ตัวนี้คือบัลลังก์แก้วนะคะ บางท่านแยกไม่ออกนะคะระหว่างไม้ด่าง กับอโกนิมาแบบนี้อันนี้คือไม่จัดอยู่ในพวกด่างที่ผิดปกตินะคะอันนี้คือเขาโดยธรรมชาติของเขา โดยธรรมชาติของเขานะก็คือบัลลังก์แก้วตัวนี้แต่โทนสีเขาน่าสะสมนะคะอันนี้เพื่อนๆที่ ไม่สะสมไม้ด่างก็เอาอโกนิมาแบบนี้นะคะไปปลูกได้ บัลลังก์แก้วนะคะสวยงามมากๆ แสงจันทรา ฟอร์มนี้ สวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ แสงจันทรานะคะอันนี้เศรษฐีรับทองเอาละค่ะวันนี้นะคะในเรื่องของไม้ด่างเพื่อนๆที่จะซื้อไม้ด่างก็ศึกษานิดนึงนะคะ ไม้ด่างเป็นต้นไม้ที่ต้องเอาใจใส่การดูแลก็ต้องพอสมควรนะคะซื้อมาแล้วเราต้องดูแลเป็นนะคะต้นหนึ่งมันหลายบาทถ้าอโกนิมานะคะแบบนี้ราคาหลักร้อยหลักสิบหลักร้อยมีนะคะก็ให้สะสมแบบนี้ไปก่อนนะคะท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของต้นไม้โทนขาวโทนสว่างนะคะก็สามารถ ปลูกให้สวยงามเพิ่มความสดชื่นได้เหมือนกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนานาพันไม้บายนิตยาวันนี้ก็มาแนะนำไม้ในอโกนิมานะคะตอนนี้ราคาจับต้องได้นะคะในอนาคตอีกไม่กี่เดือนก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะก็รีบซื้อก่อนที่จะแพงนะคะสำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ